สวัสดีนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นงานเทพื้นที่ผมเนี่ยทำเอง แล้วต้องบอกว่าเจอปัญหาเนี่ยหลาย ๆ อย่างมากเลยครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาต่าง ๆ ที่ผมทำไป ก็เลยอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้นะครับมาแนะนำให้กับเพื่อน ๆ สมาชิกทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เพื่อใช้ไปเป็นแนวทางในการป้องกัน หรือว่าในการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการของผมเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องเทพื้นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ความตั้งใจของผมนะผมต้องการที่จะปรับปรุงพื้นที่บริเวณหลังห้องของผมนะครับให้เป็นพื้นที่ที่กลับมาใช้งานได้ ก็โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็มีการฉาบผนังไปแล้ว แล้วก็มีการทำรอบอะไรต่างๆเนี่ยที่ผนังไปแล้วครับ ผมก็เลยอยากจะมาทำตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นพื้นที่ป่าอยู่เนี่ยให้สามารถกลับมาใช้งานได้ด้วยนะ เพราะจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้งานครับ อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าจะได้เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกไม้พวกเหล็กต่างๆ ที่ผมเหลือจากงานเก่าๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำด้วยว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ วิธีการสั่งปูนสั่งทรายสั่งหินเนี่ยในกรณีที่เราจำเป็นต้องเทพื้นเองนะครับ มีอะไรบ้าง โดยเริ่มต้นเลยนะให้เราวัดความกว้างนะครับของพื้นที่เราแล้วก็ความยาวของพื้นที่เราทั้งหมดครับว่ามีความกว้างความยาวเท่าไหร่ จากนั้นนะครับเราก็ดูว่าความหนาที่เราจะเทเนี่ยเท่าไหร่ครับเมื่อเราได้ 3 อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการคำนวณกัน
เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับที่ผมเนี่ยจะสั่งวัสดุมาใช้นะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยให้เราวัด กว้างนะครับ ความยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะเทนะครับ ความหนานะครับ อย่างของผมเนี่ยก็ได้กว้างอยู่ 2 เมตร ยาวอยู่ 7 เมตรครับแล้วคูณด้วยความหนาที่ผมจะเทที่ลองวัดได้นะครับ สูงสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 10 เซนก็ 0.1 นะเราจะใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วย 0.1 แต่ถ้า 5 เซนก็เป็น 0.05 นะครับ ตรงนี้ เราเอามาคูณกันครับ ทั้ง 3 ตัวนี้จะได้ประมาณ 1.4 ลูกบาศก์เมตร หรือก็ 1.4 คิวนั่นเองนะครับ หรือปัดไปเลยประมาณ 1.5 คิวนะครับ เป็นพื้นที่หรือปริมาตรที่จะเทนะครับ ถัดมาเนี่ยสูตรถัดมาที่ผมจะใช้ในการสั่งเนี่ยก็คือปูน 7 หิน 1 แล้วก็ทราย 0.5 อันเนี้ยต่อ 1 คิวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยสูตร 7 1 0.5 เนี่ยไปคูณกับ 1.5 ด้านบนครับ อย่างปูนเนี่ยคูณ 1.5 คิวก็จะได้ประมาณ 10.5 ลูกนะก็ผมก็ปัดเป็น 10 11 ลูกเลย ส่วนหินเนี่ย1นะครับก็ได้ประมาณ 1.5 คิวนะเอามาคูณกันก็ปัดเป็น 2 คิวนะทรายก็ 0.5 คูณกับ 1.5 ก็ประมาณ 0.75 ก็สั่งมา 1 คิวครับ ทั้งหมดผมจะสั่งตามนี้นะครับ ปูน 11 ลูกทราย 1 คิว แล้วก็หิน 2 คิว อันนี้เป็นสูตรของผมนะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ของแต่ละอย่างนะตกแล้วประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ที่ผมจะต้องจ่ายสำหรับในการเทปูนเองครั้งนี้นะครับ ส่วนสูตรการผสมก็เหมือนเดิมครับ1ต่อ2ต่อ4ก็คือปูน 1 ส่วนทราย 2 ส่วนแล้วก็หิน 4 ส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมจะสั่งวัสดุครับ
ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะเทเนี่ยเราสามารถที่จะเอาหินหรือว่าเศษของวัสดุไม่ได้ใช้นะครับมาเทไว้ก่อนได้นะอย่างของผมเนี่ยก็จะมีพวกเศษหินเศษอิฐอะไรต่างๆหรือว่าแผ่นไม้เก่าๆที่ไม่ได้ใช้ครับผมก็มาเทไว้เลยเพื่อเป็นการนะครับทดแทนพื้นที่หรือว่า ความหนาของปูนที่เราจะเทด้วยนะครับแล้วก็เอาพวกหินพวกทรายเก่าๆเนี่ย มาเทเพื่อปรับหน้าของตัวพื้นดินของเรา ถัดมาเนี่ยผมก็จะเริ่ม วางแนวครับแนวที่เราจะเทพื้น โดยใช้เอ็นนะครับ แล้วก็ ตอกเสาลงไปแล้วก็มัดเอ็นนะเพื่อที่จะใช้เป็นแนวในการบอกตำแหน่งของการวางแบบด้วย นี่นะครับผมก็จะได้เป็นพื้นที่ตรงนี้มาอันนี้พวกเอาหินทรายเก่าๆเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านด้วยนะครับมาปรับระดับก่อนดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความหนาที่เราจะเทเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ความหนาที่ผมแนะนำในการเทอย่างน้อยต้องสัก5เซนขึ้นไปนะครับ ถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มวางแบบครับโดยใช้ไม้นะครับมาตอกนะครับตามแนวเอ็นเลยแล้วก็หาแบบมาทำการวางแบบด้านข้างอันนี้ผมก็ใช้เป็นแผ่นของไม้ฝานะครับแต่ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเจอเหมือนกันไม้ฝาเนี่ย มาแผ่นไม้เขาเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเวลาวางไปแล้วเนี่ยมันให้ตัวได้นะ พอเราเทปูนเข้าไปเนี่ยแบบมันจะ มีการโค้งงอนะฮะอันนี้เป็นปัญหาแรกเลยถ้าใครจะทำเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นแผ่นไม้หรือว่าเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอนะครับถัดมาเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือหาระดับครับซึ่งก็จะหาระดับจากแนวของพื้นเดิมนะครับ ที่มีอยู่นะครับแล้วก็ใช้ระดับน้ำเนี่ยไล่หาระดับไปให้ทั่วเลยพื้นที่ที่เราจะเทนะครับจากนั้นก็ใช้เตานะครับตี ตามเส้นที่เราหาระดับไว้ครับเพื่อเป็นตัวบอกตำแหน่งหรือว่าระดับที่เราจะเทปูนนั่นเอง นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเทพื้นเนี่ยเราก็ต้องมีแผ่นไวเมดนะครับมาใส่ด้วยนะอันนี้ผมก็จะใช้ซื้อมาจากร้านขายวัสดุก่อสร้างเลยนะครับก็ซื้อมาพร้อมปูนพร้อมหินเลยนะแผงหนึ่งก็ประมาณ300 บาทนะครับ ก็ต้องวางด้วยนะครับต้องบอกว่าการเทพื้นในครั้งนี้นะเพื่อจุดประสงค์เพื่อป้องกันปรับพื้นที่ให้สามารถใช้งานได้เท่านั้นนะครับผมก็เลยใช้เหล็กไวเมดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบเพื่อรับน้ำหนักอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เหล็กที่มีเส้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับอาจจะต้องสานเองด้วย ถัดมาเราก็เริ่มผสมปูนครับโดยวิธีการเนี่ยผมก็จะผสมปูนกับทรายก่อนนะอัตราส่วนปูน1ส่วนทราย2ส่วนครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับระหว่างปูนกับทราย เมื่อผสมเข้ากันแล้วจนเนื้อเป็นสีเทาๆแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปครับ1ส่วน นะครับ แล้วก็เมื่อ เราผสมปูนกับทรายและน้ำได้แล้วเนี่ยเราก็ใส่หินเข้าไปเลยครับทีนี้อีก4ส่วน แบบนี้ครับก็เนี่ยครับต้องบอกว่างานที่หนักที่สุดในงานนี้ก็คือการผสมปูนนั่นเอง แล้วก็การเริ่มของผมเนี่ยผมต้องบอกว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าผมไม่สามารถที่จะเทวันเดียวจบได้นะครับผมก็เลยต้องเริ่มเทที่บริเวณด้านข้างนะครับรอบด้านข้างรอบเลยก่อนเลยนะครับทั้งหมดเลยเพราะผมคิดว่าผมจะคงเทครั้งเดียวเนี่ยจบภายในวันเดียวไม่ได้เพราะว่าผสมเองนะครับแล้วก็ทำเองคนเดียว ก็เลยจะเทด้านข้างไว้ก่อนเพื่อเป็นการ ทำแบบด้านข้างให้เขาก่อนครับ แล้วก็วันนี้จะพามาแนะนำด้วยว่าการเทปูนเนี่ยที่ไม่ได้เทวันเดียวให้จบนะครับหรือว่าเทครั้งเดียวให้เสร็จไปเลยเนี่ยมันมีปัญหาที่จะตามมาครับ นี่ครับผมก็จะเทด้านข้างก่อนแบบนี้เลย โดยตรงบริเวณด้านข้างเนี่ยผมจะเทให้ติดกับพื้นดินเลยนะครับจะไม่มีพวกหินพวกทรายเนี่ยไปขัดขวางอยู่ด้วย แล้วก็ในวันถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มที่จะเทพื้นแล้วครับ ก็ค่อยๆ เทไปนะก็ต้องบอกว่าผมใช้เวลาเทอยู่หลายวันเพราะว่าผมใช้เวลาในช่วงวันหยุดด้วยแล้วก็ในช่วงเย็นหลักๆเลยจะเป็นในช่วงเย็นนะครับมาเท แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็เทได้ไม่เยอะนะอาจจะได้สักวันละลูก2ลูกดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เจอปัญหาหลายอย่างเลยนะครับในเรื่องของรอยต่อเนี่ยอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับจุดที่เป็นรอยต่อกันระหว่างปูนแห้งกับปูนที่เราเพิ่งเทไปใหม่เนี่ยอันนี้จะเจอแน่นอนนะในการที่เราเทปูนลักษณะแบบนี้ แล้วก็เรื่องของอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่2เรื่องของระดับครับ ตำแหน่งของแต่ละพื้นที่ที่เราเทเนี่ยตำแหน่งมันอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับมีแน่นอนแต่จะเห็นว่าในส่วนที่เราเทในวันเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้พื้นหรือว่าตัวรอยต่อเนี่ยมันสามารถที่จะ เสมอกันได้นะครับเพราะปูนมันยังไม่แห้งมันก็เลยทำได้นะครับแต่ถ้าผสมแบบผมเนี่ยอย่างของผมเนี่ยจะเห็นว่า ผมทำหลายวันนะครับผสมหลายวัน มันก็เลยจะมีเรื่องของรอยตรงรอยต่อเยอะมากอันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเทปูนเองเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเทวันเดียวให้จบนะครับ หาคนมาช่วยเกณฑ์คนมาช่วยแล้วก็เทเองวันเดียวให้จบเลยนะครับอันนี้ในกรณีที่เราจำเป็นต้อง เทปูนเองนะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าสั่งรถปูนมาเทเลยทีเดียวจบนะครับ แต่เนื่องด้วยของผมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้ามาเทได้ผมก็เลยต้องผสมเองครับ นี่ครับหลังจากผสม เทเสร็จนะครับผ่านไป1วันจะเห็นว่านะครับพื้นที่ที่ได้มาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเห็นว่ามีรอยต่อแล้วก็อะไรเนี่ยไม่สวยงามมากๆนะครับผมดูแล้วผมก็ยังแบบไม่ชอบเลยนะครับผมก็เลยมาทำการล้างนะครับพื้นที่1ครั้ง แล้วเดี๋ยวผมมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผมทำนะครับ ก็ต้องบอกเป็นวิธีการแก้ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรทำด้วยเพราะมันเป็นการทำให้เราเสียเวลาทำงาน2รอบเลย ก็โดยการแก้ไขเนี่ยผมก็จะเอาปูนนะครับผสมกับทรายอัตราส่วน1:2ครับปูน1ส่วนทราย2ส่วน แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยแล้วก็จะเอาส่วนนี้แหละครับไปเทเหมือนเทด้านบนหน้าผิวของเขาทั้งหมดแบบบางๆนะครับสูงประมาณสักหนาประมาณสักเซนหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เพื่อเป็นการเนี่ยเกลี่ยหรือว่าทำให้ รอยต่อต่างๆนะครับ ด้านบนเนี่ยมันหายไป ก็ต้องบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ผมใช้ในงานนี้เลยนะครับ เรื่องของการปิดรอยต่อต่างๆ แล้วก็พื้นที่ที่มันไม่เท่ากันด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ส่วนไหนดีก็สามารถนำไปใช้ส่วนไหนที่ยังไม่ดีเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ผมพยายามที่จะ บอกถึงปัญหา แล้วก็ สิ่งที่ไม่อยากให้ทำตามด้วยนะครับ ในการเทพื้นเอง เนี่ยนะครับ มันก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันหลังจากผมทำ ตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นแบบไหน อาจจะไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยเพื่อต้องการปรับพื้นที่ตรงนี้ให้สามารถกลับมาใช้งานได้นะ อาจจะเป็นพื้นที่สำหรับ เก็บ สิ่งของต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากผ่านมา1คืนนะ ผมทำเสร็จประมาณสักเกือบตีหนึ่งเลยนะครับ ทำเองคนเดียวนะครับ ที่ทำพื้นตรงนี้ เพราะผมเริ่มประมาณสัก3ทุ่ม นี่ครับ จะได้พื้นออกมาแบบนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่สวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอาจจะต้องมีการปรับปรุงต่อนะครับ เช่นปูกระเบื้อง หรือว่าทำให้มันพื้นที่เนี่ยดูสวยงามกว่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการมาแนะนำวิธีการขั้นตอนแล้วก็ปัญหาที่เจอ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีนะครับ